สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะวันนี้ วิชาการงานอาชีพ ก็จะเป็น เรื่องของการ ทำแบบฝึกหัดนะคะเก็บคะแนน นะ ช่วงนี้เราจะเป็นการเก็บคะแนนแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่ ไม่ได้เข้าเรียน หรือใครที่ยังตามงานไม่ทันนักเรียนอย่าได้พลาดการ เก็บคะแนนอันนี้นะคะเพราะว่ามัน จะทำให้เรามีคะแนนเพิ่มขึ้นแล้วก็ เรียนจะได้ทำความเข้าใจกับ เนื้อหาที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะอาจจะมีเนื้อหาย้อนหลังด้วย นะคะก็แต่ว่าไม่ยากสำหรับนักเรียนชั้นป .สี่ แน่นอน นะ อ่ะทีนี้ครูจะอธิบายนะคะเดี๋ยวครูอธิบาย ขั้นตอนการทำ ใบงานนะคะ นี่แบบทดสอบเก็บคะแนนของเรา นะคะเดี๋ยวอันดับแรกเลยก็คือนักเรียนต้องเขียนชื่อ ชั้น เลขที่นามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะตรงนี้ไม่ใช่ป สาม นะลูกแก้เป็นป สี่ ให้ด้วยนะ อ่ะทีนี้ ให้นักเรียนเขียนส่วนประกอบของอาหารที่กำหนดให้อ่าอาหารอันนี้ นะ นักเรียนรู้จักไหมพอจะเดาได้ไหมว่ามันคืออะไร อ่าคือเมนูอะไรคะ อ่าใครคิดว่าคือหมูหรือไก่ก็ได้นะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ห้ามนะคะว่าเป็นหมูหรือไก่ต่อไปให้นักเรียนบอกส่วนประกอบใส่ในวงกลม ใส่ในวงกลมเนี่ยนะคะ ลูกศรชี้ไปที่ อะไรให้นักเรียนใส่ชื่อสิ่งนั้น นะคะลูกศรชี้ไปที่อะไรให้นักเรียนใส่ชื่อ สิ่งนั้นนะคะ ได้ยินเสียงชัดปะ อ่าโอเคต่อไป เมนูนี้นี่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะเมนูนี้ใช้เครื่องปรุงอะไรบ้าง เมนูนี้ใช้เครื่องปรุงอะไรบ้างให้นักเรียน พิมพ์ใส่ลงไปนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ใช้เครื่องปรุงแค่หนึ่งชนิดนะมีมากกว่าหนึ่งชนิดแน่นอนคำว่าเครื่องปรุงก็คือ พวก น้ำปลา น้ำส้มน้ำมะนาวพริกไทยอะไรแบบนี้เขาใส่อะไรบ้าง นักเรียน จากที่เคยทานมาแล้วเนี่ยครูเชื่อว่านักเรียน ต้องเคยทานเมนูนี้กันมาทุกคนแล้วล่ะ นะ นักเรียนเดาหรือว่าทราบไหมว่าเขามีเครื่องปรุงอะไรบ้างให้นักเรียน เขียนลงไปนะคะสำหรับคนที่ ไม่มีปรินเตอร์ คนที่ไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ สามารถเขียนตอบวาดรูปลงสมุดได้เลย นะหรือทำในโทรศัพท์ได้เลย นะคะทำในโทรศัพท์ก็ได้ พิมพ์ในโทรศัพท์ตอบนะแต่สิ่งที่ห้ามลืมคือ ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ตอบ ให้ครบถ้วนนะคะใบงานนี้เก็บคะแนนห้าคะแนนในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเก็บกันไปเรื่อยๆจนใกล้ๆจะสอบนะเราก็จะ เพิ่มคะแนน คะแนนเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะส่วนใครที่ ทำงานชิ้นนี้เสร็จแล้วยังมี งานเก่าค้างอยู่ นะตรวจสอบได้ในอัลบั้ม อัลบั้ม ใบงานนะคะอัลบั้มใบงานจะมีใบงานใส่ไว้ ทุกใบที่คุณครูเคยให้ทำ สามารถไป ดึงโหลดมา เซฟมาทำได้ นะแต่ว่าไม่ส่งในนั้นนะคะเราไม่ส่งงานในอัลบั้มใบงานนะคะให้ส่งงานในอัลบั้ม ส่งงานของห้องตัวเอง นะ โอเค อ่าชื่นชมอีกนิดนึงสำหรับการเอางานมาส่งวันที่เรามารับนมกัน นะชิ้นงานของนักเรียนสวยๆงามๆกันทั้งนั้นเลยอ่ะคุณครูชอบมาก นะคะว่า เออเด็กๆเก่งมากเลยนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบดี นะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวนักเรียน ไปทำใบงานใบนี้แล้วก็ส่งมาไม่ยากนะคะ ค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เอ้ยพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอ่าสวัสดีค่ะ